การทำจิตให้เป็นกุศลนั้นก็คือการทำลายกิเลสให้ออกไปและการที่เป็นผู้ที่กับรู้จักกับพระธรรมที่เรียกว่าเข้าใจในสัจธรรมมีแต่การปล่อยวางมีแต่ความเข้าใจไม่สร้างเวรสร้างกรรมไม่มีการกระทำออกมาทางกายวาจาใจที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำให้ตัวเองนั้นตกต่ำนี่ก็เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นและบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีธรรมะแล้วก็จะกลายเป็นคนเก็บตัวก็จะกลายเป็นคนไม่โอ้อวดไม่เป็นคนเย่อหยิ่งไม่เป็นคนขาดสติไม่มี มานะทิฏฐิเพราะผู้คนทั้งหลายทั้งปวงถ้าไม่รู้ธรรมะแล้วก็จะแสดงตัวแสดงตนว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่แสดงตัวว่าเป็นผู้รู้มากเป็นผู้ที่มีความเข้าใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จเป็นผู้เหนือคนสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับบรรดามนุษย์ที่ยังไม่ได้พัฒนาหรือคนที่มีอัตตาตัวตนคนที่ไม่เข้าใจพระธรรมอันยิ่งใหญ่เพราะยิ่งโอ้อวดยิ่งทำตัวให้แข็งกระด้างยิ่งทำตัวให้นั้นให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความอวดตัว แสดงตนนั้นก็ถือเป็นการแสดงกิเลสเป็นผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสเมื่อผู้คนทั้งหลายเมื่อได้รู้ธรรมะแล้วก็จะกลายเป็นคนอ่อนน้อมเป็นคนเข้าใจเป็นคน ที่จะทำอะไรแล้วมีมารยาททำอะไรแล้วให้ประคับประคองจิตใจของผู้อื่นทำในสิ่งที่ถูกต้องดีงามนี่ก็จะเป็นกุศลหลายคนนั้นขาดสติทำอะไรไม่มีมารยาทและเป็นทำอะไรก็ไม่มีความเกรงใจไม่มีการให้เกียรติกันสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นสำหรับบรรดาผู้ที่ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติผู้นี้มีจิตอกุศลแต่ผู้ที่มีจิตที่เป็นกุศลแล้วก็จะกลายเป็นคนที่ทำอะไรเป็นไปด้วยความดีเป็นไปด้วยความเหมาะสมเป็นไปด้วยความถูกต้องเป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นไปด้วยการอ่อนน้อมเป็นไปด้วยการ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่ก็เป็นกุศลที่เกิดขึ้นและบรรดาผู้คนที่มีธรรมะแล้วจะเป็นคนไม่มีมารยาไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่เป็นบุคคลที่จะฉวยโอกาสสร้างภาพต่างๆผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่บนโลกใบนี้คอยที่จะสร้างภาพเพื่อให้ตัวเองดูเด่นดูดังดูดีดูมีความหมายดูเป็นคนประเสริฐดูเป็นคนยิ่งใหญ่แท้ที่จริงแล้วมารยาตัวนี้เกิดขึ้นจากอำนาจกิเลสไม่ได้เป็นเกิดไม่ได้มีความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแต่ก็เป็นการเสแสร้งทำให้ตัวเองนั้นได้ประสบแต่ สรรเสริญที่ก็เป็นอำนาจแห่งกิเลสที่หลอกลวงให้เราต้องกล้าทำผิดก็เป็นมุสาชนิดหนึ่งที่ไม่พูดกับความเป็นจริงไม่แสดงตัวในความเป็นจริงทำในสิ่งที่หวังผลทำในสิ่งที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้ รับการเชิดชูยินดีนี่ก็จะไม่มีในสำหรับผู้คนที่เป็นบุคคลอันประเสริฐเป็นบุคคลที่มีคุณงามความดีและเป็นบุคคลที่เห็นพระธรรมแล้วก็จะรู้ว่าไม่มีประโยชน์ใดๆที่เราจะไปเสแสร้งจะทำมารยาให้เกิดความเข้าใจผิดสำหรับคนอื่นและเพื่อให้ตัวเองนั้นจะได้รับผลประโยชน์ใดๆนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดกุศล ในที่สุดเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้ที่อยู่ในธรรมะแล้วก็จะมีจิตใจที่จะมีความเลื่อมใสเลื่อมใสในคุณงามความดีเลื่อมใสในสิ่งที่เป็นประโยชน์เลื่อมใสในสิ่งที่ทำให้เกิดการพัฒนาในทางที่ดีงามความเลื่อมใสนี้จะทำให้เราเกิดความมั่นคงเป็นความศรัทธาที่จะทำให้เราไม่เปลี่ยนแปลงไม่ย้ายความคิดไปในทิศทางอื่นหลายคนนั้นเมื่อไม่มีความเลื่อมใสก็จะกลายเป็นคนอ่อนแอในที่สุดใครชักจูงใคร แห่แหนกันทำอะไรเราก็จะหลงไหลไปไม่มีจุดยืนของตนเองหากเราทั้งหลายเป็นผู้มี ความรู้มีความเข้าใจและได้มีสัมผัสแล้วก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราเลื่อมใสนั้นคือคุณงามความดีคือการบำเพ็ญเพียรคือการทำประโยชน์หรือการเสียสละหรือการทำให้จิตใจทั้งหลายผ่องใสไม่มีอำนาจแห่งกิเลสเข้าครอบงำและการประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นศีลสมาธิปัญญาเป็นสิ่งที่ควรเลื่อมใสเป็นสิ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างยาวนานและต่อเนื่องและเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับในชีวิต